สวัสดีครับบอลนี่ครับผม
สบายดีสตาดำจ้า
คลิปนี้มาเจอกันช่วงสายๆครับผมคลิปนี้ครับผมถึงเวลาที่เราต้องดำนาแล้วนะครับที่บ้านสวนเมื่อวานบอลนี่ก็ไถนาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยที่แรกว่าจะได้ดำนาตอนเช้าวันนี้เอาไปเอามากล้าไม่พอนะครับแม่ก็เลยมาถอนกล้าตอนเช้ากับสารดำตอนนี้ก็กล้าใกล้จะพอแล้วล่ะเราก็จะขนกล้าจากนอนนาเนาะขึ้นไปที่บ้านสวนพอดีช่วงบ่ายมีนัดกับคนดำนานะครับเราให้เขามาช่วงบ่ายเนาะเพราะว่าตอนเช้ากล้าไม่พอ
จ้า
ก็ดีอีกแบบนึงนะครับถ้าเราจ้างคนดำนามาช่วงเช้าตอนเที่ยงก็จะได้เลี้ยงข้าวถ้าเป็นช่วงบ่ายปุ๊บได้เลี้ยงแต่กาแฟ แล้วก็ ของหวานบอกหรือว่ายังไงน้ำหวานเนาะไปตอนนี้ขนกล้าที่นอนนาขึ้นไปบ้านสวนนะครับ เมื่อเช้าก็ฝนตกตั้งแต่เช้านะครับผมตั้งแต่เมื่อคืนพุ่นละ
จ้า
เพิ่งจะหยุดตกเมื่อกี้นะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก สี่โมงครึ่งแล้วบอกประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ มาเดี๋ยวอัปเดตที่ นอนนาก่อนเนาะนี่บรรยากาศที่นอนนาช่วงนี้ก็ โอ้โหรกนิดนึงนะครับผมนี่ดูดินนี่
<laughs>
ไม่สามารถที่จะปลูกพืชผักได้เลยนะครับมันบวมเนาะมันบวมน้ำนะครับ ดินที่เราเอาลงก็คือมันเป็นดินเหนียว ปลูกหยางกับโบได้นะครับนี่ เป็นน้ำเลยนะครับเดินนะตอนนี้ก็
เบิ่งสิ
ปลูกหญ้าไว้ให้วัวแล้วนี่นะ <laughs> เพราะว่าปลูกผักปลูกอะไรไม่ได้เลยนะครับนั่น ขนาดต้นมะละกอเริ่มเหลืองแล้วครับผม มันบวมน้ำนะครับ เราก็เลยไปปลูกอะไรที่บ้านสวนอย่างเดียวช่วงนี้นะครับ
จ้า
ชาวนาก็ปลูกพืชผักสวนครัวได้แต่ช่วงหน้าร้อนแล้วก็หน้าหนาวส่วนหน้าฝนนี้ปลูกหยังก็บ่ได้นะครับนี่ ต้นพริกสารดำตอนนี้โอ้โหเป็นสีเหลืองนะครับ
<laughs>
ไปไปดูก้ากัน
บ่ให้ต้นพริกเป็นนั่นไปสายเบิ่งผู้แถบนี้มีแต่น้ำจ้ะ
โอ้มีแต่น้ำด้วยนะครับนี่ เดินก็ยังบ่ได้นะครับ นอนนาเราชุ่มฉ่ำมาก เดินไปไหนบ่ได้เลย อันนี้สวนพริกครับผม ทีแรกตั้งใจว่าจะทำเป็นสวนพริกเยอะๆเลยตรงนี้นะเอาไปเอามาบ่ได้นะครับผมนี่ น้ำขังบ่มีโอกาสแห้งเลยนะครับ อำเภอเต่างอยแดดบ่ออกหลายอาทิตย์แล้วเนาะ
จ้ะเบิ่งหมักเพชรสาวตาดำสาวตาดำแอบเสียใจอยู่เด้เพราะว่ารอบก่อนให้พ่อพ่นฮอร์โมนให้เพราะว่างามดกเอาแท้เอาว่าต้นผันมาบวมน้ำบัดทีนี้เบิ่งตายทั้งยืนเลย
บวมน้ำนะครับผมนี่ วันนี้จะยืนให้ดูนะ นี่ เวลาเราเหยียบลงมันบุ๊บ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 เลยนะครับเป็นเหมือนอ่าเป็นโคลนตมลึกมากนะครับนี่
พี่พี่ เบิ่งในหมักเพชรนี่
โอ้เสียดายเนาะ อาบ่เป็นอย่างปีหน้าเราก็น่าจะขึ้นไปปลูกที่บ้านสวนนะครับถ้าหน้าฝนนะ นอนนานี้บ่ต้องปลูกอะไรนะครับหน้าฝนนะปลูกบ่ได้อันนี้พริกแดงนะครับสลามซอบตำส้มตำก็เลยปลูกไว้ประมาณสองแถวอันนี้ทดลองเด้อนะครับอันนี้คือน้ำยาฮอร์โมนบรินี่อย่างเดียวนะที่พ่นนะ
อืม จ้ะ
นี่นะครับ งามมากนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้าสวนพริกนะ งามสุดๆนะครับ อันนี้มันบวมน้ำก็เลยบ่ค่อยสวยนะครับนี่ ฝนตกมาน้ำขังปั๊บเลยนะครับ <laughs> เรียบร้อยตอนนี้ บวมน้ำ ไปดูด้านบนดูด้านบน นี่ รถพี่เสือบรินี่กับเข้าออกยากมากช่วงนี้นะครับนี่ ดินลูกรังก็ เขาไม่มาขายเลยช่วงนี้เนาะ
จ้ะ
หน้าฝนเขาบ่ขายดินนะครับ เข้ายากออกยากนะครับล้อลื่น นี่สี่คูณสี่ก็ยังยากเด้อ นี่มาดูสวนพริกครับผม นี่อันนี้เราปลูกที่โนนเนาะ
แม่น
ถ้าปลูกที่โนนนี้งามนะครับนี่คักปานหยาง อันนี้เป็นพันธุ์พริกปุ้มนะครับ อันนี้ก็เก็บไปประมาณ สามสี่ รอบแล้วเนาะ
กลัวแล้วล่ะ
เราก็แถมให้ลูกค้าตลอดนะครับตอนนี้ก็ สำหรับท่านใดที่สนใจฮอร์โมนบอลนี่ก็ยังขายอยู่เด้อนะครับผมเป็นฮอร์โมนฉีดพ่น บำรุงดอกบำรุงใบเนาะให้
จ้ะ
พืชผักสวนครัวเรางามนะครับถ้าใคร อยากได้ฮอร์โมนก็ add ไลน์เข้ามาเลยนะครับนี่ตามเบอร์โทรนี้เลย ฮอร์โมนบอลนี่สามารถฉีดพ่นได้พืชผักทุกชนิดนะครับอันนี้บอลนี่ทดลองใช้กับพริกนะอื่นๆเราไม่ได้ปลูกก็เลยไม่ได้ทดลองนะครับบริมีผลเน่าเด้อนะครับ งามคักปันอย่างคุณนะ
ตอนนี้ก้าทั้งหมดที่ลกได้ร้อยเจ็ดสิบมัด
ร้อยเจ็ดสิบมัด
ยังบ่ฮอดสองร้อย
เป้าหมายแม่สองร้อยบ่
แม่บอกว่าร้อยเจ็ดสิบนี่ก็ยังย่านเหลืออยู่เด้ เพราะว่าเป็นก้าที่บ่ได้แม่นก้าเข็มและก็บ่แม่นก้ากีบก้างามพอดีดำเลย
อ๋อ โอ้โหอันนี้เป็น พันธุ์ข้าวเอามาจากสปป.ลาวนะครับผมนี่
จ้ะ
ข้าวนี่เม็ดหอมและก็ขาวนะครับ นี่คักปานหยาง อันนี้เอาพันธุ์ใหม่เนาะพันธุ์ปีที่แล้วเปลี่ยนแล้วนะครับผม ปีนี้เห็นข้าวงามอีกโซนนึงก็เลยขอพันธุ์ข้าวมาอีกประมาณสักครึ่งกระสอบ
ข้าวปีที่แล้วนะเอามาจากเฮือนสาวตาดำเองแต่ว่าปีข้าวตัวนี้นะเอามาจากบ้านพี่อันพี่สาวแม่
หอมกว่าแซ่บกว่า
จ้ะ
อุ้ย นี่ กล้างามเด้อปีนี้นะครับ แต่แอบเสียดายนิดนึงนะครับหญ้ารกๆนะครับ
<laughs> มาเบิ่งนี่
หญ้าก็เอามาจากสปปลาวผมเด้อนี่นะ
จ้า
เป็นหญ้าผือนะครับนี่ เวลาถอนกล้าก็จะเอ่อได้แยกหญ้าออกไปนำนะครับ ไป ขนกล้าครับผม
ลกง่ายอยู่บ่แม่
ง่ายบ่
แม่น่ะคิดเสียดายว่าจมอยู่เสียดายนาเฮาน้อยเนาะลูกเพิ่นว่า
บ่
แม่น
<laughs> ซื้อที่นาเพิ่ม
<laughs>
เออ กล้างามเด้อปีนี้ ได้ข้าวแน่นอนนะครับปีที่แล้วได้ข้าวเพิ่มมาประมาณสัก เอ่อเกือบยี่สิบกระสอบ
จ้า
ปกติได้สามสิบปีที่แล้วได้ห้าสิบโอ้โหเพิ่มมาตั้งเยอะเด้อ นี่ ถ้าเราทำมืออาชีพเด้อ คุณนะ อยู่ลาวไปรับจ้างถอนกล้านะครับ
<laughs>
มัดละเป็นหมื่นเด้ออยู่ลาวนะ
จ้า
เอาหญ้าออกหน่อยเด้อ โอ้ นี่มันจะช้าตรงที่เอ่อเรามาแยกหญ้าออกนะครับทีนี้นะ
นี่
ถอนปุ๊บก็ต้องมาแยกนะครับทีนี้
มีแต่หญ้า
หญ้าผือผือน้อย
สู้ๆสู้ๆแป๊บเดียวก็แล้ว ยังอีกแป๊บเดียวแล้วจ้าสำหรับการขนกล้าขึ้นอันบ้านสวนแนวนี้ล่ะเฮ็ดไร่ใส่นาก็บ่แม่นของง่ายเด้เพราะว่าอยู่บ้านสวนเฮาบ่มีบ่อนหว่านกล้าเด้มีแต่ไร่นาไร่ใหญ่ๆก็เลยหว่านไว้อยู่อั่นนอนนาพี่ล่ะจ้ะปกติแต่ละปีก็หว่านอยู่นอนนาเด้แม่เว้านะแต่ว่าปีนี้บ่ฮู้เป็นจั่งใด หว่านอยู่นอนนาหญ้าขึ้นหลายหลายปกติโลกก้าในนาให้ดิบ่ได้ยากขนาดนี้เด้ ก้านะง่ายๆพลอยๆแต่ว่ามายากนำดึงหญ้าจ้ะนี่โซนฝั่งนี้มีแต่หญ้าเบิดเลยสงสัยมานำแนวข้าวแท้ๆโลดเพราะว่าแนวข้าวตัวที่เอามาเฮ็ดอยู่พี่นะเป็นแนวข้าวที่อันป้าสาวตาดำเอาไว้หว่านนาแซงนาแซงหรือว่านาปังช่วงที่อันเฮาเฮ็ดนาปีแล้วแล้วเฮาก็ไปหว่านนะเพราะว่าอยู่บ้านอันป้าสาวตาดำนะมันอยู่ใกล้บึงใกล้เซแล้วก็เวลาฟ้าฝนมาน้ำท่วมยามนี้นะเขาเจ้าเฮ็ดนาบ่ได้เขาเจ้าเฮ็ดได้แต่นาแซงอย่างเดียวจ้ะ เดี๋ยวสาวตาดำจะไปหาเอาปลาขึ้นปิ้งก่อนบัดที่นี่ป้าดพอดีได้รถไถหนึ่งเนาะพ่อ โอ้พ่อแห้งแตงของกินว่ะอย่าลืมหนังหมูขึ้นไปปิ้งพร้อมเด้อว่าซั่น อันนี้พ่อน่าจะแก่ขึ้นไปก่อนสาวตาดำน่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นนำหลังเด้จ้า เมื่อกี้แม่ฮ้องมาบอกว่าปิดมักฮุงขึ้นไปตำน้ำเด้อว่าซั่น สาวตาดำว่าบ่ซื้อเอาบ่เพิ่นว่าบ่ซื้อกะยาว่ะตำเอามันจังแซ่บ เดี๋ยวสาวตาดำก็จะเอาขึ้นไปตำให้จ้าคนที่มากินข้าวนำก็บ่หลายดอกแม่ว่าประมาณ สี่ห้า คนนี่ล่ะ เมื่อกี้ก็เข้าไปซื้อของจ้าอยู่ในหมู่บ้านพุ่นละเบิงผู้มาลุงพุงพัวคักป้านหยัง
<laughs> มีรถยนต์กับบ่ครับ มีลาบมีก้อยน้ำแข็ง น้ำส้มน้ำโค้ก ไป
พูนงองแงงสงสัยแล่นตามรถไถแท้ๆโลดขี้ดื้อนี่ มาหยังหึ ไปนั่งอยู่แล้ว อู้ผู้พ่อกับแม่ก็ขึ้นมาเรียบร้อยเด้อจ้า ดังไฟยำบักหุงถาเรียบร้อย สงสัยเพิ่นย่านดำนาบ่แล้วแท้ๆโลดละมื้อนี้
ขายหน้าก็ยังขายปีนี้เรายัง
มาแม่ส่งมา โอ้ยส่ง อย่าไปหาเที่ยงเด้อ เอาบอก จะมานอกแม่เด้อว่ะ ไปหาซื้อหมูกับบ่มีร้านเนาะร้านไหนล่ะ เอาบ่ทัน ร้านนางทางนั้นงั้นมากินทางพี่เออ
ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วล่ะจ้า เดี๋ยวจะพากันไปลุยงานต่อเด้ อันดับแรกก็คือพากันไปย้ายก้าไว้จ้าสาวตาดำก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่ล่ะดำนาและต้องมาย้ายก้าไว้ ตอนที่ดำอยู่ลาวกะโจมเอาผู้ใดเอาลาวเด้ แต่อันนี้ย้ายไว้เป็นจุกไผจุกลาวไปว่าดำลงไปถอยหลังตามมัดก้าแล้วก็จับดำเลยอู้แบบนี้ก็ง่ายดีเด้อโอ้โหคักปานหยังจ้ะเบิ่งผู้ตอนนี้ฝนก็กำลังลงเม็ดยิบยับยิบยับ
โอ้โห ดินแน่นมาก
ป๊าดโธ่
ไม่รู้ว่าจะดำนาได้หรือเปล่านะครับนี่ เจ็บหัวโป้มือแน่นอน
จ้ะ
คนดำนานี่ยอมแพ้นะครับผมสำหรับนาดินทราย บ้านสวนเราก็เป็นนาดินทรายอีกแบบนี้ โอ้โห แข็งมาก
งานเข่าเลยจ้า เพราะว่าแต่ละหายคาดไว้แต่มือวานพุ่นละอันนี้นะ
โบลงเลย
<laughs>
โอ้โห เอาได้อยู่ดอก แต่ว่าโซนนี้นะได้อยู่นี่ อันนี้เป็นโคลนตมนะครับ
จ้ะ
ไป ขยายก้าครับผม แล้วก็จะเอ่อเอาเรียงไว้เป็นแถวเนาะ เพราะว่าคนดำนามีสิบคน ก็จะน่าวางกระจัดกระจายไว้ กะว่ามัดหนึ่งเสร็จตัวนี้ เราก็วางไว้ วางไว้วางไว้เป็นระยะนะครับ
จ้ะ
อ้าว ถึงดำนาแล้วครับ
บ่ใส่เกิบบูทบ่มื้อวานนี่สาวตาดำสอนปลาเห็นปิงเด้อ
โบย่าน
เฮ้อ
พอดี บ่ายโมงแล้วป่ะ ยายก้ายังหมดแล้วเลย คนดำนามาแล้ว
เร่งมือเร่งมือ เบิ่งผู้คนที่จะดำก็กำลังเตรียมพร้อมพากันกินข้าวหากะอิ่มเมื่อกี้จ้า
โน่ห้าเทียนตาอันนี้
ตอนนี้ก็ได้เวลาลงดำนาแล้วเด้อจ้า สิฮอดค่ำอยู่บ่น้อมื้อนี้น้อ ลุ้นๆจ้ะสาวตาดำว่าแป๊บเดียวแน่นอนเพราะว่าคนที่มาดำนาให้นี่มีแต่มืออาชีพทั้งนั้นเด้อพากันไปหารับจ้างตั้งแต่หัวปีจนท้ายปีแล้วล่ะจ้ะแม่ก็ไปซอยเพิ่นอันเฮ็ดนาแน่ยามมันเขาเจ้าดำนาน่ะไปเอาแฮงแน่แล้วก็ไปรับจ้างแน่ซอยกันไปซอยกันมาจ้าอยู่พี่นะ
มันเถอะ แม่ดอนอยู่จ้าบ่มาพี่ เพราะว่าลูกไปเพิ่นว่าคักกะเก้าได้เพราะว่านี่
ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วครับผม เห็นสาวดำดำนาอยู่คนเดียวนะครับพูน ป้ายังบอกขึ้นบ่
ยังมาแล้วยังมาแล้ว
ตอนนี้ห้าโมงแล้วครับผม คนที่มารับจ้างดำนาก็กลับเรียบร้อยนะครับ คือเขาทำงานแค่สี่ชั่วโมงเนาะ บ่ายโมงจนถึงสี่โมงครึ่ง ประมาณนี้แหละนะครับ แม่ก็จ้างวันละร้อยเจ็ดสิบบ่แม่ ครึ่งวันร้อยเจ็ดสิบนะครับนี่ เกือบแล้วนะครับผมนี่เหลือนิดนึงนี่ <laughs> เหลือตรงนี้ตรงนั้นแล้วก็ตรงโน้นนะครับ ป้ายังบ่ขึ้นบ่ ห้าโมงแล้วเด้อ
จ้า
ป้าดำอยู่คนเดียวนะครับพุ่นนะ พูน
มาช่วยแน่
บรินี้ดำนาบ่เป็นเด้อ อ่าพุ่นนะบ่ยอมขึ้นเด้อ บ่มืดบ่กลับบ่
บ่กลับจ้า
พูน อ้าวลุย
มาเลยมาเลย
บอลนี่บ่
แม่น
พูน
มาช่วยกัน
บอลนี่เป็นแผนกไถนาเด้อ จะให้ดำนาอีกบ่
มาช่วยแน่
ค่าแรง ชั่วโมงละสามร้อยเด้อบอลนี่นะ
จ้า
เพราะว่าดำนาเร็วนะครับ
โอ้
อ่าเดี๋ยวช่วยสักอ่าสามสิบนาทีนะครับ
จ้า
สามสิบนาทีก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมนี่ น่าจะได้ซ้ำอีกมื้ออื่นเช้านะครับ โอ้สำหรับดำนาเร็วเด้อนะครับ
เป็นจังได
<laughs> เร็วขนาดนะครับ อันนี้พ่อให้ ดำนาทีนะครับ ทีหมายความว่า ห่างกันประมาณคืบหนึ่ง
จ้ะ
ปกติ นาตีนภูแล้วก็นอนนาน่ะ ความห่างประมาณศอกหนึ่งนะครับ
จ้ะ
อันนี้หอยเชอรี่เยอะ ก็เลยดำทีๆไว้นะครับ ถ้าหอยกัดต้นหนึ่งก็เหลืออีกต้นหนึ่ง นี่ก็เลยดำทีเลยนะครับ พูน
ปีนี้นะกล้าเหลือหลายหลายปีนี้นะ
บ่
แม่น
ปีนี้ นามีน้อยนะครับผมบริณีทำบ้านสวนกระสองตา
จ้ะ
ปีนี้ไม่รู้ว่าจะได้ข้าว กี่กระสอบ ปีที่แล้วห้าสิบเนาะ
แม่น
ปีที่แล้วห้าสิบกระสอบ ปีหน้าน่าจะเหลือประมาณสามสิบนะครับ
จ้ะ
เพราะว่าทำบ้านไปแล้วสองตา โอ้เร็วขนาดเด้อนะครับ นี่ เอาใจแม่ย่าขนาดนะครับ
ถึกใจแม่ย่าเด้อ
แม่ย่ากับพูนกำลังเก็บของเดินทางกลับบ้านนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ผูกวัวเลย
จ้ะ
แม่ก็กลับก่อน แป๊บเดียวนะครับ พูน เร็วเด้อสารดำนะ
เบิ่งโตสกาดนี่
หอยบ่
หอยเซอรี่
โอ้นี่ครับผม ทำไมถึงดำนาทีนะครับนี่ นาเรามีหอยนะครับ นี่ กัดต้นข้าวเลยเด้อนี่นะ พอดีเลยตอนเย็น นอนบ้านสวนคือเก่า การหอยเชอรี่
จ้ะ
ตอนกลางคืนหอยเชอรี่มันจะไต่ขึ้นมานะครับ อยู่ตรงปลายต้นข้าวพี่ละ ถ้าหาตอนกลางคืนนี่ง่ายถ้าหาตอนกลางเว้นปุ๊บหอยมันจะอยู่ใต้ดินนะครับ
มาเลยมาเลย
มาเดี๋ยวลงไปช่วย บรินี่มือโปรเด้อนะครับสำหรับดำนาน่ะ
พูน
ปีละครั้งดำนาก็ได้ ดำนาก็ไม่ยากนะครับผม มันจะมีมัดแบบนี้นะ แล้วเราก็จับเอาประมาณ อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นกีบนะครับ
จ้ะ
นี่ประมาณหนึ่งต้นสองต้น ประมาณสี่ห้าต้นนะครับนี่ประมาณนี้แหละ นี่แล้วก็ปักลงดินเลย ชึบ
โอ้
เร็วอยู่บ่
เร็วค่ะปาดหยัง
แป๊บหนึ่ง
โอ้
เครื่องยังบ่ทำงานตอนนี้นะ
จิ้วเจ้าจิ้วเจ้าเลย
นี่ถ้าเครื่องทำงานแล้วก็จะเร็วนะครับ พ่อบอกว่าเอาชิดๆกันเลย หอยเยอะนะครับ
จ้ะ
เออเป็นไงเร็วอยู่บ่
คักปานหยัง
บารมีบ่ค่อยถนัดดำนานะครับถ้าไถนานะใครเนี่ย อันนี้เป็นงานผู้หญิงเด้อ ก็เลยบ่ค่อยจวดเท่าไหร่ เราก็เอาหัวโป้มือนี่แหละ บีบลงไปนะครับนี่ ชึบ มาแข่งกัน
เอาเลย
ใครจะหมดมัดก่อนกัน
พูด
พรุ่งนี้ก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณนิดนึงนะครับวันนี้ก็เอาจนค่ำไปแล้วเนาะ
จ้ะ
วันนี้กระจ้างอยู่ประมาณ เอ่อกี่คนห้าคนแล้วแม่ก็ไปเอ่อ ไปช่วยข้าเจ้าอยู่สามคน
จ้ะ
วันนี้นะบ้านสวนเราดำนาสิบคนนะครับ รวมกับเจ้าของบ้านด้วย
แม่น
ถ้าจ้างมาสักสิบสอง สิบสามคนนะเสร็จเนาะ
จ้ะ
ปีหน้าเด้อ ปีหน้าต้องเอาสักสิบสามคน
พูน
จะได้ไม่ต้องเอ่อมาซ้ำตอนเช้านะครับ นอนดำนาเด้อมาแรงเด้อ
จ้า
ดำนาแต่เช้ามื้ออื่น แม่บอกว่าจะไปรับจ้างมืออื่น
จ้ะ
ให้บรินี่กับสารดำดำนาเลยนะครับ <laughs> หาหมดเป็นอย่าง นิดเดียว อืม โอ้บรินี่ก็เป็นด้วยครับดำนา
เก่งหลาย เบิ่งพูด บอกว่าอยากดำนาทีๆเพิ่นดำบ่เป็นดอกเพราะว่าตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็เคยแต่ดำนาห่างเบิ่งผู้
เออคือห่างไงเนาะ
บ่รู้คือกันเด้อ
โอ้ยสงสัยอยากแล้วเร็ว
<laughs>
ทีทีกับทีที ฝั่งนี้เราหอยโบกินหรอกด้านล่างผู้หอยกิน
จ้ะ
ชิบ อันนี้ข้าวกอใหญ่อยู่แล้วบ่ต้องดำถี่ก็ได้ ทำห่างๆไว้ แป๊บเดียวนะครับ เรียบร้อยครับผมโอ้โหเมื่อกี้ บรินี่ดำนาเกียร์สามนะครับ
พู
นี
น
่
<laughs>
เมื่อกี้ดำนาไปประมาณสี่มัดนี่แหละจำได้นะ
จ้ะ
นี่ ที่เรียกว่าจะพักแล้วล่ะนะครับนี่คันไม้คันมือก็เลยโชว์ฝีมือซะหน่อยเรียบร้อย เหลืออีกนิดนึงเนาะ นี่เหลืออีกฝั่งโน้นนะครับผม ฝั่งนู้นก็ประมาณสัก สองชั่วโมงพอดำนะ
จ้ะ
ถึงจะแล้วนะครับ วันนี้ก็พอแล้วครับผมตอนนี้ น่าจะห้าโมง ห้าสิบแล้วบอก กำลังจะหกโมงนะครับ ไป มื้ออื่นค่อยอลุยต่อนะครับ หลังดื่มกาแฟกินข้าวพุ่นละ บ่ต้องรีบ
จ้ะ
นอนเว้นก็ได้มื้ออื่นนะ
พูน
ตอนเย็นค่อยอตื่นมาดำก็ได้นะครับ
ป๊าดโถ
<laughs> นี่เสร็จเรียบร้อยปีนี้ เฮ้ย เกือบบอแล้วนะครับ ถ้าบอลนี่บอลงไปช่วยนี่บอแล้วง่ายๆเด้อ
บ่แล้วแน่นอน
สงสัยก้าจะเหลือเนาะ
แม่น
อันนี้ก้าน่าจะใช้อีกประมาณ เอ่อสิบมัดเนาะ
จ้ะ
อันนี้ผัดก้าเหลือประมาณยี่สิบกว่ามัด น่าจะแจกญาติๆนะครับนี่เอารอลุ้นว่าข้าวปีนี้ เราขึ้นมาทำบ้านดูแลตลอดข้าวจะงามหรือเปล่านะครับเอาอันนี้พันธุ์ข้าวมาจากสปป.ลาว หอม แล้วก็เม็ดมีสีขาวจั๊วะเลย
จ้ะ
ทูน ได้ยินแต่เสียงเขียดเด้อยามแรงนะครับ เอาไงวันนี้นอนไหน
นอนบ้านสวนจ้า
อ่านอนบ้านสวน ไปลงไปอาบน้ำที่นอนนาผมเด้อจะขึ้นมาใหม่
จ้ะ
อุ้ยดำคักปันอย่างเนาะ ฝนตกเกือบเอ่อทั้งวันนะครับวันนี้ฝนตกถึงประมาณ สี่โมงเช้าเนาะฝนตก ตกแบบตอนเช้าตกหนักอยู่เด้อตอนเช้านะ
แม่น
ถือว่าฝนดีปีนี้แต่ว่ามันตกไม่หนักมากเนาะ ตกพอดีแต่เอ็ดเวียกยากนะครับ ไป นี่นาลุงนะครับ ต้นเขียวแล้วเด้อ มื่ออื่นมือฮือพุ่นอะสีสวนสาวดำใส่เบ็ดกบนะครับ
โอ้
นี่ กบหลายคักปัญญัง ตอนไถนาเมื่อวานกับลุงกระแรงนะได้กบประมาณสี่ตัวนะครับบรินี่กับบริจับกล้องเลยเมื่อวานสาวดำกับลงไปถอนกล้าบรินี่กับขึ้นมาไถนาเมื่อวานนะ บ่มีเวลาถ่ายคลิปนะครับเมื่อวาน ก็เลยบ่ได้ลงคลิปหนึ่งวันครับเมื่อวาน พรุ่งนี้จะมีฝนหรือเปล่า โอ้มืดครึ้มอยู่เด้อ
เป็นตาตกอีกแน่นอนมื้ออื่นเช้านะตกลิ้นอีกแล้วล่ะ
น้ำสิบ่ท่วมข้าวบ่
เฮ้อ
จะเฝ้าตกเด้อ ให้ก้าบรินี่เขียวก่อนค่อยตก
<laughs> เฮ็ดจั่งใดอันนี้บัดทีนี้
ทางเข้านาปีหน้าพุ่นละ
โอ้ย
ปีนี้ดินเขาไม่ส่งแล้วครับ ทางพังก็ต้องทำใจ